สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้นะคะ คลิปนี้จะเป็น นายสลิดทั้งคลิปเลยนะคะ ก่อนอื่นต้อง ขอเกริ่นก่อนว่า นายสลิดเนี่ยเขาเป็นแมวจรนะคะ ตั้งแต่ที่นุกมาอยู่บ้านเช่าเนาะใกล้ๆบ้านหลังนี้แหละ เขาจะมาจากหลังบ้านเช่านะคะ ข้างหลังบ้านเช่านุกก็ไม่รู้ว่าเขามาจากไหนนะคะ ช่วงนั้นเขาก็กินอาหารอยู่กับนุกอยู่ตรงบ้านเช่า พอนุกย้ายมาอยู่บ้านหลังใหม่ตรงนี้เขาก็มากินด้วยนะคะ คือ จะเป็นปีแล้วอ่ะปีกว่าแล้วนะคะ อยู่บ้านเช่านุกอยู่ปีหนึ่งมาอยู่บ้านหลังใหม่นี้ก็จะปีหนึ่งแล้ว มันจะเป็น2 ปีแล้วนะคะ ที่เขาอยู่กับนุกนะคะ แล้วก็ นุกได้ยินเสียงเขาร้องหาตัวเมียตลอดเลย ช่วงที่มาอยู่ใหม่ๆนุกก็ไม่ได้ ถนัดเรื่องพาแมวไปทำหมันนู่นนี่นั่นนะคะ ยังไม่เป็นเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าช่วงนี้สบายแล้วนะคะ เพราะว่าหนึ่งทั้งมีรถเพื่อนนะคะ ไปง่ายนะคะ ทั้งมีท่านผู้ใหญ่ใจดี FC ท่านช่วยเหลือนะคะ แล้วเรื่องทรายแมวนะคะนุกต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ทุกท่านที่เมตตาเด็กๆมานะคะ ก็ทั้งจะมากจะน้อยนุกก็ต้องขอกราบขอบพระคุณและอนุโมทนาบุญนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ขอบพระคุณคุณน้าขอบพระคุณคุณหมู ขอบพระคุณหลายท่านที่ช่วยเหลือมาที่นุกไม่ได้เอ่ยนามนะคะ แล้วก็ที่ลืมไม่ได้ก็คือขอบพระคุณแม่เกียงนะคะ เป็นอย่างสูงเลยนะคะ ที่แม่ช่วยแชร์โพสต์ให้นะคะทำให้มีผู้ใหญ่ใจดีท่าน FC ท่านเมตตานะคะ สมทบมาจะมากจะน้อยก็ต้องกราบขอบพระคุณทรายนุกซื้อแล้วนะคะแต่ตอนนี้มันอยู่ในรถเพื่อนแล้วตอนเย็นนุกจะทำคลิปให้ชมนะคะว่านุกไปซื้อทรายมาเท่าไหร่ ประมาณ20ถุงถุงละ10 ลิตรนะคะ คืออยากได้มาให้เด็กๆเยอะๆนะคือ มีงบซื้อเท่าไหร่นุกก็ซื้อนุกซื้อทั้งไผ่แมวนุกซื้อทั้งอาหารเปียกให้แมวเด็กที่บ้านสามบุญนะคะ เพราะว่าคุณหมูสนับสนุนตรงนี้นะคะ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะคะ เย็นนี้รอชมคลิปนะคะ จะไปหาบ้านสามบุญด้วยจะเอาไผ่เงินไปพวกเขาแล้วก็ เดี๋ยวจะไปดูที่ ช่างเขาก่ออิฐขึ้นไปเสร็จแล้วนะคะ ที่บ้านของสามบุญจะไปหาแม่เหมียวกับลูกๆด้วยนะคะ แล้วก็มาฟัง ของนายสลิดต่อนะคะ ที่จะพูดเนี่ยคือนายสลิดเขาจะร้องหาตัวเมียอยู่เป็นเนืองๆเลยนะคะ ตอนที่อยู่ตั้งแต่ตอนที่อยู่บ้านเช่าแล้วนะคะ ซึ่งนุกไม่ได้เลี้ยงเขาแบบ ระบบปิดนะคะ เพราะว่าเขาเป็นแมวจรมา เขาจะไปไปมามาไปไปมาเวลาเขาหิวเขาก็มาเขากินอิ่มแล้วเขาก็ไปอะไรอย่างเงี้ย ทุกวันนี้ก็ยังเป็นแบบนี้นะคะ เขาก็ยังมาบ้านนุกกินแล้วก็อิ่มแล้วเขาก็ไปหรือไม่เขาก็ไปนอนเล่นหลังบ้านบ้างนะคะ นั่นแหละค่ะนุกก็เลยคิดว่าเราเอาเขาไปทำหมันดีไหม เขาเป็นแมวตัวเดียวที่ เป็นแมวตัวผู้มี พ่อวันอายแล้วก็นายสลิดเนี่ยค่ะสองตัวที่ยังไม่ได้ทำหมันนะคะ แมวตัวผู้ เขาก็จะร้องอยู่ตลอดนะคะร้องหาตัวเมีย แต่ว่าพ่อวันอายไม่เท่าไหร่นะคะ แต่ว่านายสลิดเนี่ยเขา นั่นแหละค่ะ นุกก็เลยอยากให้เขาได้ทำหมันนะคะ นุกอยากให้เขาได้ทำหมัน เวลาที่เหลืออยู่ก่อนที่นุกจะเปิดเทอม นุกอยากทำอะไร ที่นุกอยากทำเกี่ยวกับเด็กๆนะคะ อยากทำให้มันได้ประโยชน์กับเด็กๆให้เยอะที่สุดนะคะ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้อง ขอความเมตตาจากทุกๆท่านเหมือนเดิมนะคะ ว่านายสลิดเนี่ยไปเข้าบ้านคนนะคะ เขาไปเข้าบ้านคนบางทีโดนฟาดบางทีโดน เพราะว่าเขาตามหาตัวเมียค่ะ เขาตามหาตัวเมีย เพราะเขาติดสัตว์บ่อยมากเลยนะคะ เขาจะร้องอยู่เป็นเนืองๆเลยนะคะ ก็เลยคิดสงสารนะคะ ถ้านายสลิดจะทำหมันเนี่ย บางวันเขาก็มาหานุกบางวันเขาก็ไม่มานะคะ เขาหิวเขาก็มากินอย่างที่เห็นเนี่ย แล้วเขาก็ไป <coughs> นุกก็เลยจะประมาณว่า ถ้าเห็นเขาเนี่ย ต้องเอาเขาไปไว้ที่โรงพยาบาลสัตว์1คืนเพื่องดน้ำงดอาหารเลย เพราะว่าตื่นเช้ามาคุณหมอก็จะได้ทำการตรวจเลือด ผ่าตัดทำหมันให้เขา ซึ่งตัวผู้คุณหมอว่ามันทำง่ายกว่าตัวเมียนะคะ ประมาณ 2,300 บาทนะคะ ทำหมันที่คลินิกสัตว์ที่เด็กๆที่นี่ไปทำปลอดภัยแล้วก็แผลเล็กนิดเดียวนะคะ นั่นแหละค่ะ นุกก็เลยว่า เอ๊ะ เขาจะทำได้ไหม เขาจะทำดีไหม ดูสิคะ ดู มีแผล มีอะไรตรงหัวที่คอ จับเขาก็ให้จับอยู่แล้วค่ะ ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้นะคะว่า เขาจะทำได้ไหม ต้องให้คุณหมอดูร่างกายเขา เขาก็เป็นแมวที่ไม่ได้ว่า ดูแล้วไม่ได้ว่าป่วยนะคะ นี่แหละค่ะ ก็เรื่องที่อยากจะพูดนะคะ อยากจะพูดนานแล้วล่ะค่ะ กับเรื่องของนายสลิดนี่อาจจะโดน ไปต่อสู้กับตัวผู้ตัวอื่นมาหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะ นายสลิดผู้น่าสงสารมีตัวเดียวที่ร้องอยู่แถวนี้นะคะ เนี่ย เขาก็เป็นตัวผู้ที่ตัวใหญ่พอสมควรนะคะ นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวตอนเย็นนะคะ นุกจะทำคลิปให้ชมนะคะ นุกจะเอาทรายแมวที่นุกซื้อ แล้วก็อาหารของแมวเด็กอาหาร แล้วก็มีต้นไผ่เงินด้วยนะคะ จะเอาทำคลิปลงให้ชมเย็นนี้ว่าจะไป บ้านสามบุญด้วยนะคะ คิดถึงพวกมิ้วน้อยนะคะ เพื่อนบอกว่ากินอาหารเปียกเป็นแล้วนะคะ พอแม่เขากินเขาก็จะวิ่งเข้าไปกินกับแม่เขาเลยนะคะ พวกมิ้วน้อย5ตัวลูกของแม่เหมียวนะคะ เดี๋ยวนี้แข็งแรงวิ่งแบบมีแต่อยากเล่นนะคะ ก็เพื่อนก็ดูแลใกล้ชิดนะคะ วันนี้ก็ได้เอารถเพื่อนนี่แหละค่ะไปซื้อทรายแมว พอดูแล้วว่ามันน่าจะรับน้ำหนักทรายมาได้20ถุงนุกก็เลยซื้อเลยนะคะ กราบขอบพระคุณทุกความเมตตาเป็นอย่างสูงเลยนะคะ อนุโมทนาบุญให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยตลอดไปค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ